สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้น้องโตเกียวกับซิมาเตรียมข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาสิมาห่อขนม ใบตองน้องโตเกียวก็ตัดแล้วล่ะพี่น้องนี่ เตรียมขนมไว้ไปใส่อันใส่บาตรมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บาตรบุญข้าวสากเนาะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็สิเตรียมแป้งเฮาสิผสมแป้งแล้วปะไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้มันเข้ากันได้ดีเนาะเฮาใช้แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าแหละพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวนี่หลายเนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาลงไปเลยเนาะ บัดนี้น้องโตเกียวก็สิใส่อันแป้งข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวปนกันเลยเนาะ นี่ลงไป แบบขั้นไผมีอันแนวร่อนกับร่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้เราสิใส่แบบผสมเอาเลยเนาะบ่บ่ร่อนก็ได้พี่น้อง แป้งข้าวเหนียวใส่อีกครึ่งหนึ่งซะเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่ใส่เบิดดอก เดี๋ยวถ้าลองเบิ่งถ้ามันเหลวเกินไปเราก็สิเติมแป้งข้าวเหนียวลงอีกเนาะ วันนี้เราก็สิคนอันแบบ ผสมให้มันเข้ากันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเอาน้ำลงเนาะ มือก็ล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อล้างหลายรอบแล้วเนาะ วันนี้ก็สิเอาน้ำลงไปพี่น้องเนาะน้ำลงไปแล้วก็ ค่อยๆผสมเนาะนี่ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันหมดแล้วเนาะ โอ้ยตัวนี้ฝนตกพี่น้องเลย เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบสไตล์สาวลาวเชโนเนาะพี่น้องเนาะ แค่อยากจะขอเป็นคนถัดไป นวดแป้งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แบบเริ่มสิเข้ากันแล้วเนาะนี่ ตอนนี้เฮาก็ นวดแป้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาพักแป้งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาทาน้ำมันใส่ใบตองเนาะพี่น้องเนาะเผื่อแบบเวลาเราห่อมันจะบ่ติดเนาะ นี่แบบนี้เลยเนาะ ทาใส่เฉพาะหม่องที่เฮาสิอันห่ออะไรพี่น้องเนาะมันจะ นั้น มันจะบ่ติด ทาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ มีอยู่บ่เนาะอันพี่น้องที่อยากฟังน้องโตเกียวฮ้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิฮ้องให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีคนอยากฟังคุณดอกพี่น้องเลยยังร้องเนาะ ตอนนี้สงสัยยังบ่มีไผอยากฟังนะก็เลยบ่กล้าร้องพี่น้องเลย ตอนนี้น้องโตเกียวก็ทาใบตองเรียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะและบัดนี้ก็เฮาสิ ปั้นแป้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะปั้นเป็นลูกๆลูกๆแล้วจังมาห่อกันเดี๋ยวเนาะ มันจะสบายเนาะเฮาสิปั้นเต็มถาดนี่แบบให้มันเต็มนี่บ่บ่บ่ซ้อนกันเนาะ มันจะบ่ติดกัน นี่ ได้แล้วพี่น้องเอาสั่นนี้แล้วเนาะ ปั้นไปเลย ได้หลายลูกเนาะพี่น้องนี่ ปั่นซาลาเปาเนาะ ปั่นไปเรื่อยๆ แบบห่อข้าวต้มขนมลงวัดแบบบุญเดือนเก้าเดือนสิบนี่พี่น้องสำคัญเลยเนาะ เพราะว่า อืม ปีหนึ่งเฮาสิเฮ็ดแบบห่อข้าวต้มนี่คันศีลธรรมดานี่เฮาสิใส่แต่ข้าวต้มขนมแบบใส่ขนมกับ นมใส่น้ำหวานเนาะ แต่แบบบุญเดือนเก้าเดือนสิบนี่ ก็คือแบบต้องจำเป็นแน่เนาะ ต้องแบบห่อข้าวต้มขนมลงวัดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แบบเป็นประเพณีอันหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม มันไปก่อนเนาะ ตอนนี้อันน้องโตเกียวกับปั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะหน้าตาสิประมาณนี้เนาะนี่ วันนี้น้องโตเกียวก็สิมาห่อเนาะ อืม เฮาก็สิมา เฮ็ดแบบนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อแบบสิเอาใส่ใส่อันถั่วเหลืองนี้เนาะเอามาใส่ในนี้แล้วก็จังห่อ นี่ ตักลงไป นี่เนาะแล้วเราก็เอาต้มๆเข้าเนาะแบบนี้แล้วก็ แบบนี้เนาะ นี่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิห่อใบตองก่อนแบบนี้เนาะ อืม ห่อใบตองก็ต้องไปทางแบบ ยาวๆวันนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ถ้าบ่ไปทางนี้เดี๋ยวมันสิแตกเนาะ นี่เนาะ คักได้พี่น้องห่อขนมเนาะที่ว่าละเอียดอ่อนกับแม่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ตัวนี้มันสนมันอันนั้นเนาะสนมันสั่นพี่น้องนี่ ประมาณนี้เนาะอันอันแรกผ่านไป ต่ออันที่สองเลยเนาะ ซีมเบิ่งใส่ก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวสิมาต่อที่สองบัดนี้ นี่เอาลงไป นี่ พี่น้อง ถ้าไผยังห่อบ่เป็นมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิสอนสอนออนไลน์ได้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ห้ามใกล้กันเนาะ ถ้าแบบมันแบบมันสั่นเฮากะ เฮ็ดใบตองให้มันออกไปยาวๆเนาะ แบบเฮาสิมาสอดใส่นี่เนาะนี่พี่น้องนี่ นี่มันก็สิพอดีเนาะ แบบนี้เลย นี่ งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปอันที่สามเลย เฮาสิห่อไปจนมันเบิดพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่น้องโตเกียวห่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะ ตอนนี้เฮาก็ห่อกันสิแล้วเนาะเนาะพี่น้องนี่ เฮาก็ห่อกันสิแล้วล่ะ เขียวๆอยู่พี่น้องใบตองงามๆเนาะ นี่ตัวนี้ให้ในหัวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของแม่พี่น้องอันนี้ แบบใส่บหวานเนาะตัวนี้ ยังซำนี้แหละพี่น้องนี่สิห่อแล้วล่ะเนาะ ใบตองน้อยเนาะตัวนี้ ห่อได้อยู่บ่เนาะถึงอยู่เนาะ โอ้ยแตก เฟดออกพี่น้องเลย เนาะสิเอา <laughs> สิตักอันนี้ใส่เลยเนาะปนี้เนาะลง ใบตองน้อยเนาะเหลือแต่ตัวน้อยๆเนาะ ใหญ่กว่าฮอตใบตองนะพี่น้องเอ้ยขนมนี่เนาะ เบิ่งสิได้อยู่บ่เนาะ ได้อยู่เนาะถึงอยู่ ว่างหนึ่งนี่ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ผัดแดดออกนี่แดดส่องมาเนาะ แดดอ่อนๆยามแลง ใส่เฮาก็ใกล้สิเบิดล่ะแป้งก็ยังหน่อยเดียว พอดีเนาะ ตอนนี้เฮาก็ห่อแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็สิเอาลงหวดเนาะพี่น้องนี่ สวยๆเลย บัดพอหนึ่งซุกเฮาก็สิเลือกเลือกตัวงามๆไปใส่บาตรเนาะ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจเนาะพี่น้องเนาะนี่เราใส่จนเต็มหัวเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ให้เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องนี่ วันนี้เราก็สิเอาใบตองเนาะตกปกทางเทิงหน่อยหนึ่งเนาะ ปกแบบให้อันความร้อนมัน คงตัวอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปกเข้าไปเลย ก็เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะพี่น้องสำหรับภารกิจของข้าวต้มขนมไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเนาะเฮาสินึ่งอันกลางคืนแล้วเฮาสิเอาไว้อันใส่บาตรมื้ออื่นตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะมันจังแบบมันบ่แข็งแล้วมันจังอุ่นๆนะพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเอาไปนึ่งไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเลยเนาะ บัดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาวลาวเซโน Family เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย